สวัสดีค่ะวันนี้มาส่งงานลูกค้าอุดรนะคะ อำเภอหนองหานนะคะ
เอาละเอียดรัก
ค่ะ อันนี้ทดลองปลดนะคะ นี่นะคะปลดง่ายนะคะปลดสบายนะคะ ของช่างนพนะคะ ตัวนี้ปลดง่ายนะคะ อันนี้เป็นรถไถ คูโบต้า สี่สิบเจ็ด แรงนะคะ เบิ่งความ นี่ค่ะปลดง่ายค่ะไม่ได้ดึงแห้งนะคะ ระบบช่างนพนะคะ ของช่างนพค่ะ ผู้ใดสนใจติดต่อได้ค่ะ ศูนย์ เก้า สาม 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 สี่ หก เจ็ด เก้า หนึ่ง ค่ะ ราคาตอนนี้เริ่มต้นที่สองหมื่นนะคะ ยกสูงนะยกสูง ยกสูง ค่ะ อันนี้คือยกสูงนะคะ ค่ะ เรียบร้อยนะคะ ค่ะ
คือคันคันเฮายก
ขอบคุณค่ะ
คันเฮาคันเฮากลับกระบอกกระบอกมายกนี่เฮา